สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวฝายน้ำล้นนะคะทุกคน เดินไปค่ะ จักรยานมีคันเดียว ก็จะเป็นเส้นทางเป็นทางเล็กๆนะคะ สมัยแต่ก่อนก็จะเรียกว่าทางเกวียนค่ะ ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ ฝั่งกระนู้นจะเป็นห้วย พวกเราก็จะเดินไป ไปเล่นฝายน้ำล้นค่ะ เป็นฝายน้ำล้นประจำหมู่บ้านนะคะทุกคน นี่ระหว่างทางก็จะมีคลองส่งน้ำจากห้วยฝั่งโน้น มาทุ่งนาฝั่งนี้นะคะ เป็นการขุดด้วยมือนะคะ คลองตรงนี้ ก็พาเด็กๆเดินเล่นค่ะ น้ำก็จะประมาณเนี้ย น้ำยังไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้ สองฝั่งที่เป็นดินนะคะ กำแพงดินก็จะมีเฟิร์น มีต้นไม้เล็กๆขึ้น สวยงามนะคะทุกคน ถ่ายรูปก็สวยจ้า พาเด็กๆเที่ยวชม ธรรมชาตินะคะ ระบบนิเวศ ข้างกำแพงดินนะคะ พอเราขุดลงมามันจะมีรากไม้ค่ะ เห็นไหมคะ รากไม้โผล่ออกมาเลยค่ะทุกคน นี่ ถ่ายย้อนกลับไปที่เราเดินมานะคะ เดินกันต่อจ้า
ป้าเอ้ยเพิ่นว่าป้าห้องลายไปตำลายมันสาหกร